สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกิติยาคุ้มพรมนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลจากมหาวิทยาลัยนานาชาติ St. Teresa รหัสนักศึกษา 242311069 ค่ะ วันนี้นะคะจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจร่างกายในระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อประเมินโครงสร้างและหน้าที่ของกระดูกและกล้ามเนื้อ ตรวจสอบความแข็งแรง ความสมดุลของร่างกายและข้อต่อ เพื่อดูว่าสามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติหรือไม่ 2. นะคะ ระบุภาวะผิดปกติ ค้นหาความผิดปกติ เช่น กระดูกหัก ข้อเคลื่อน กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือภาวะกระดูกพรุน สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกิติยาคุ้มพรมนะคะ เป็นนักศึกษาพยาบาลจากมหาวิทยาลัยนานาชาติ St. Teresa ค่ะ วันนี้นะคะจะมาทำการตรวจร่างกายคนไข้ระบบกล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ คนไข้ยินยอมได้รับการตรวจไหมคะ
ยินยอมค่ะ
โอเคงั้นขออนุญาตตรวจนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่1นะคะ เราจะดูการทรงตัวของคนไข้ โดยให้คนไข้เดินไปและเดินกลับค่ะ ต่อมานะคะเป็นการคลำข้อต่อกระดูกและดูแนวกระดูกสันหลัง โดยเริ่มจากการดูแนวกระดูกสันหลัง โดยใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางคลำบริเวณกระดูกสันหลัง เพื่อดูว่ากระดูกสันหลังนั้นตรงหรือไม่ ตามด้วยคลำข้อต่อของไหล่ คลำข้อศอก ข้อแขน และข้อนิ้ว หลังจากนั้นคลำที่ข้อเข่าและข้อเท้า ต่อมาจะเป็นการดูการเคลื่อนไหวของคอ โดยการเงยหน้าขึ้น ก้มหน้า หันซ้ายและหันขวา ตามด้วยเอียงคอไปทางซ้ายและทางขวา ต่อมาจะเป็นการดูการเคลื่อนไหวของหัวไหล่ โดยเริ่มจากยกแขนขึ้นแนบหู และนำลงมาไว้แนบลำตัว หลังจากนั้นกางแขนออก และหมุนไปข้างหน้า หลังจากหมุนไปข้างหน้าเสร็จให้หมุนมาข้างหลังอีกครั้งหนึ่ง การเคลื่อนไหวของข้อแขน เริ่มจากงอแขนเข้าลำตัว และเหยียดแขนกลับมาตรงเหมือนเดิม หลังจากนั้นคว่ำแขนลงและหงายขึ้นมา ข้อมือ เริ่มจากกดข้อมือลงและกระดกข้อมือขึ้น หุบข้อมือเข้าหาลำตัว และเบี่ยงข้อมือไปข้างลำตัว หลัง เริ่มจากก้มหน้าลง เงยหน้าขึ้นมาตามเดิม หลังจากนั้นให้หันไปทางซ้ายและทางขวา และเอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางขวา สะโพก เริ่มจากเตะขามาข้างหน้า และหุบขากลับไปที่เก่า หลังจากนั้นกางขาออกไปด้านข้าง และหุบเข้ามาที่เก่าเหมือนเดิม ข้อเท้า กระดกปลายเท้าขึ้นและกดปลายเท้าลง ข้อเข่า ยกเข่าขึ้นและลงทั้งสองข้าง ต่อมาจะเป็นการตรวจการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ โดยเริ่มจากคอ เริ่มจากการหันไปทางซ้ายและหันไปทางขวา ต่อมาเป็นหัวไหล่ ตรวจโดยกางแขนออกและหุบเข้า หลังจากนั้นเป็นแขน โดยใช้วิธีการหุบและกางแขน คว่ำและหงายแขน ต่อมาจะเป็นการดูการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อข้อเท้า โดยกดปลายเท้าลง และกระดกปลายเท้าขึ้น ต้านแรงกับมือผู้ตรวจ หลังจากนั้นให้กางข้อเท้าออกและหุบข้อเท้าเข้า ในขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ใช้วิธีการต้านแรงกับผู้ตรวจ เพื่อดูกำลังการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อ สะโพก ต้านแรงกับผู้ตรวจโดยยกสะโพกขึ้นทั้งสองข้าง และกดสะโพกลงทั้งสองข้าง หลังจากนั้นกางสะโพกออกและหุบเข้าโดยใช้วิธีการต้านแรงกับผู้ตรวจเหมือนเดิม ต่อมาเป็นหัวเข่า เริ่มจากเตะหัวเข่าออก เพื่อต้านแรงกับผู้ตรวจ และหุบหัวเข่าเข้าอีกครั้งหนึ่ง ข้อเท้า ในข้อเท้าก็เช่นกัน กดข้อเท้าลงเพื่อต้านแรงกับผู้ตรวจและกระดกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นให้ดันข้อเท้าออกไปด้านข้าง และดันกลับมาเข้าหาลำตัว
ให้ใครไม่รู้ให้เราเอาผู้ชายได้ไหม